สบายดีพี่ๆทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับ อ่าเพชรอีกแล้วเนาะ มื้อนี้กับเพชรสิพาพี่ๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆเบิดทุกคนเนาะ ไปขุดจี่ลอเด้อเนาะ <laughs> ไปขุดจี่โปมเนาะหรือว่าจี่ลอหรือว่าจี่โปมเด้อเนาะ นี่คือ ชีวิต อ่าเพชรอยู่ในแบบบ้านนอกบ้านนาเนาะ หาอยู่หากินเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ จี่โปมก็ มีหูเลิกแล้วก็หูตื่นเนาะว่ามันสิได้หลายหรือได้น้อยเนาะอุปกรณ์ก็มีมีแต่นี้เนาะ มีแต่เสียมเด้อเนาะเสียมอันเดียวเนาะเสียมเหียนๆเนาะ <laughs> มามาขุดว่า มาขุดจี่โปมหรือว่ามาขุดจี่ลอมันสิได้หลายหรือน้อยก็ไปเบิ่งนำกันเด้อเนาะ อ่า ถึงว่าซึ่งว่าเพชรขุดดินแต่ละเทื่อหันมือจะโพงเนาะ มือจะโพงเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเด้อเนาะว่า มันจะได้หลายหรือได้น้อยส่ำใดก็ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อเนาะไปเนาะไปเลยเนาะ
นี่เนาะมาขุดจี่ลอเด้อเนาะ หรือว่าจี่โปมเนาะนี่ข่วยมันนี่ นี่ นี่เนาะข่วยข่วยจี่โปมเนาะ มันนี่พามาขุดจี่ลอเด้อหรือว่าจี่โปมเนาะ อืม เดี๋ยวมาเบิ่งการขุดนำกันเนาะ อืมตั้งกล้องก่อน มาเบิ่งนำกันเด้อยันเลิกอยู่เนาะ ขุดจี่โปมเนาะ หรือว่าจี่ลอเฮาเด้อเนาะ มันจะเลิกนะเนาะ ขุดจี่โปมเด้อ หรือว่าจี่ลอบ้านเฮาเนาะ ใช่แล้วบัดนี้ โอ้ยังเลิกอยู่ อืม ยังเลิกอยู่ อยู่ทางไหนบัดนี้ เดี๋ยวเอาจี่โปมออกมาบ่ นี่ โอ้ล็อกคือกัน ได้ได้สองโตพุ่นเด้อ เห็นบ่ นี่ สองโต นี่ฮะตัวหนึ่งเด้อนี่ ตัวหนึ่งแล้วเนาะ มาขุดจี่ลอเด้อเนาะ นี่ตัวที่สองสองผู้เมียอยู่นำกันเนาะนี่ เห็นบ่ เมื่อยหลายเมื่อยหลาย นี่เนาะ มาเบิ่งหูนี่อีกเด้อเนาะเห็นอีกแล้วเนาะ ตั้งกล้องก่อน นี่หู หูจี่โปมเด้อ มันหยังอยู่บ่เนาะอย่ามันออกเลย ยังอยู่เนาะ มาขุดจี่ลอเด้อขุดจี่โปมเนาะ ยังบ่ นั่นแหละ บ่อยู่ละ เบิ่งหูเบิ่งนี่เนาะ เบิ่งเด้อ นี่เบิ่งนี่ ขุดจี่ลอนี่ ใช่นี่ เบิ่งเด้อ มาขุดจี่ลอเด้อ ได้แล้วนี่เห็นป่ะ นี่ เห็นป่ะ เออนี่โอ้ย เด้อนี่ แมงจี่ลอเนาะหรือว่าแมงจี่โปมเด้อ เห็นบ่ที่ทุกคนนี่เนาะเห็นอีกแล้วเนาะ นี่ นี่ขุดบ่ เสียมก็ บอกเขา เลิกและอันนี้นะ นี่สองหูนี่ ลก เบิ่งนำกันเด้อ นี่ได้แล้ว เห็นบ่ ได้แล้วได้แล้ว นี่ แมงจีโปมเด้อเนาะ เมื่อยกันเด้อขุดนี่ก็ได้ เบิ่งก่อนบางทีมีทอง เห็นแล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ เห็น เดี๋ยวเนาะนี่ นี่เนาะ แมงจีโปมเด้อ ตัวแม่นี่เห็นบ่ ตัวแม่เนาะ เมื่อยหลายเมื่อยหลายมีตัวตัวตุ้นแน่ตัวเล็กแน่เนาะ จีโปมเด้อ นี่เนาะ มันอยู่ในหูเนาะ <laughs> ไปหาขุดเนาะหาอยู่หากินเด้อเนาะชีวิตบ้านๆแบบ เพชรเนาะหมายเห็นเลยเนาะ นี่ เห็นบ่พี่ทุกคนเห็น เห็นบ่เนาะได้แล้วนี่ เบิ่งเอาก่อน นี่ เห็นไหม เอ้ยเนาะ เห็นไหม ได้แล้วนี่ เนาะอีกหูเด้อพี่ทุกคนเนาะงามหลายเนาะหูนี่เนาะ นี่ นี่เห็นบ่ มาขุดจี่ลอน้ำเพชรเด้อ มาเนาะ นี่ผลของการขุดสองเถื่อสามเถื่อนี่ <laughs> โพกมือโพงเลย นี่เนาะมาขุดนำกันเนาะนี่เนาะได้อีกแล้ว ได้เลยเด้อนี่ ได้อีกแล้ว นี่ ได้อีกตัวหนึ่งเนาะ เห็นบ่ เห็นดิ เด้ อ่ะใส่ ได้อีกแล้วเมื่อยหลาย ล็อกโพด นั่นนี่ ตัวแม่เนาะ ผ่านมาลายคุมบ่ได้หาก็ได้ตัวเดียวเด้ เอ้ยนี่ นี่ เห็นบ่ เมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่นี่ เพื่อสิได้พอแห้งเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ จี่ลอหรือว่าจี่โปมเนาะ ได้อีกแล้ว ตัวหนึ่ง นี่ ได้อีกแล้วตัวหนึ่งเนาะ อันนี้มันตัวผู้เนาะ ตัวผู้เด้อตัวนี้เนาะเห็นไหม หลังสีกุดๆแม่นตัวผู้เนาะถ้าว่าหลังเกี้ยงแม่นตัวแม่เด้อ นี่เนาะ มันมานะเมื่อยหลายเมื่อยหลาย เห็นปะ ขุดจี่โปมเด้อนี่ได้อีกแล้วเนาะได้แล้วเด้อนี่ เห็นปะ เห็นปะ นี่นี่นี่ เอานี่นี่นี่ ตัวผู้เนาะ เอ้ย เห็นปะ เห็นปะ เนาะ ไหนแม่ตัวหนึ่งเติม นี่ เห็นปะ จี่โปม จี่โปม มาขุดจี่โปมเนาะ นี่ได้เติมอีกแล้วนี่ ออกมาออกมา นี่ ได้เติมเลย ออกมา โอ้ไปแล้วไปแล้ว นี่ ได้เติมอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่จี่โปมเด้อ ได้เติมแล้วเนาะ เติมอีกตัวหนึ่งเนาะ ในที่ตัวแม่หลาย มีแต่ตัวแม่ จี่โปมเนาะแมงจี่ลอเด้อ ได้เติมอีกตัวหนึ่งเด้อ นี่ นี่ ได้เติมอีกตัวหนึ่งเนาะ เห็นบ่พี่ทุกคนเนาะ เมื่อยหลายเมื่อยหลายขุดดินนี่ ที่รอเฮากันแล้วแล้วเนาะ จะได้กลับแล้วเด้อบัดนี้เนาะเมื่อยหลายเมื่อยหลายเนาะพี่ทุกคนเนาะ กลับกันเด้อบ๊ายบายมื้อหน้าพอกันใหม่เนาะ